สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ห้ามเล่นการพนัน ขอให้ทุกท่านโชคดี มาดูผลกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดไว้ หก กับ เจ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชุดใหญ่ สามสิบหก ชุดนะครับผมนะครับ ในกรอบสีแดงก็คือคู่เน้น สิบห้า คู่เจาะนะครับผม สิบห้า คู่เจาะเน้นในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนนอกกรอบนี้นะครับผมนะครับ เลขล่างก็เน้นไปที่นะครับ สอง อ่า ห้า คู่นี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเล่ามาพูดคุยกันนะครับ มาดูตัวรูดก่อนครับ ตัวรูดเลขราชนะครับผมวางไว้ หก เจ็ด แปด นะครับ มาดูผลครับ หก นะครับ ดูตัวรูด หก ก่อน หก เข้าไปที่ หนึ่ง นะครับ สอง หก เข้า สอง ครั้งนะครับผม เจ็ด ครับผม เจ็ด มาแต่หลักร้อยนะครับผมนะครับ ถือว่าผิดนะครับผมนะครับ เลข แปด ครับผม แปด ก็มา หนึ่ง สอง แปด มา สอง ครั้งนะครับผมนะครับ แปด มา สอง ครั้งนะครับ เพราะนั้นนะครับ ตัวรูดนะครับ ตัวรูดเราจะได้ทั้งหมดนะครับผม สี่ครั้งนะครับ ตัวรูดนะครับ ตัวรูดเพื่อเป็นป้องกันการความเสี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับเดินทางมานะครับผมเลยนะครับ เลขราชก็ลืมเขียนนะครับ เดินทางมานะครับ สิบสี่ วันนี้นะครับผม สิบสี่ วัน สูตรนะครับ สิบสี่ วันนะครับผมนะครับผมเรามาดูในกลุ่มเจาะ สิบห้า คู่นี้ก่อนนะครับผม สิบห้า คู่นี้ก่อนนะครับนะครับ ก็เข้าไปทั้งหมดนะครับ เข้าไปที่ หกสิบ นะครับ หกสิบ กาชาดนะครับ ตรงนี้นะครับผมกาชาดนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เข้าแปดสองนะครับแปดสอง เฉพาะกิจนะครับผมตรงนี้นะครับผม แปดสามครับผมแปดสามเข้า นะครับ เข้า วี ไอ พี นะครับตรงนี้นะครับผม นะครับผม ส่วนชุดเต็มนะครับอ่านะครับชุดเต็มนะครับสามสิบหกชุดนะครับชุดใหญ่นะครับผม เก้าสิบนะครับผม เก้าสิบก็เข้าไปตรงนี้ครับผมปกตินะครับล่างแล้วก็ กาชาดนะครับบนนะครับ เก้าสามครับผมเก้าสามเข้าไปที่ นะครับเฉพาะกิจบนนะครับผม เก้าสี่ครับผมเก้าสี่เข้าไปที่ปกติล่างนะครับตรงนี้นะครับ นะครับผม สามหนึ่งครับผมเข้าไปที่พิเศษนะครับผม เข้าไปที่พิเศษบนนะครับผม นะครับ นะครับผม คู่เน้นคู่เจาะนะครับ เลขนาคราชเน้นให้นะครับในชุดทั้งหมดสามสิบหกชุดเลขราชเน้นไปที่ หกเก้า หกศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับเข้าตัวเน้นไปที่หกศูนย์นะครับ หกศูนย์กาชาด เก้าสาม เฉพาะกิจ เก้าสี่ พิเศษนะครับ นะครับเข้าตัวเน้นสามคู่เจาะนะครับดีใจด้วย เอฟ ซี นะครับผม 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 ในห้าฮานอยนะครับผมเข้าทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่นะครับ ห้าฮานอยนะครับผมเข้าแปดคู่ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมดีใจด้วยนะครับ ก็มาดูต่อนะครับผมวันที่เก้านะครับวันที่เก้า เลขนาคราชปล่อยอะไรมาให้นะครับผมวันที่เก้า นะครับ นะครับผม วันที่เก้า นะครับผม เรามาดูชุดวินก่อนนะครับผม วินไปที่นะครับผม สองสาม ห้าเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สองศูนย์ครับ นะครับ สองสี่ หกเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าครับ หกแปด ห้าแปดครับผม สามสี่ แปดเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกเก้า ห้าเก้า ตัวนี้เลขห้านะครับผม ห้าหก แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ครับ นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผมตัวรูด สี่ สาม สองนะครับผมสี่ สาม สอง นะครับเดี๋ยวเลขราชจะเน้นให้นะครับ <coughs> ชุดเน้นสิบห้าคู่นะครับผมชุดเน้นสิบห้าคู่ นะครับตีกรอบไปตรงนี้ครับผม นะครับผม นะครับ สิบห้าคู่นี้ปกติแล้วก็ลงใน YouTube แค่สิบห้าคู่นะครับแต่ส่วนที่เหลือคือชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับ เลขนาคราชนะครับผมเลขนาคราชเน้นนะครับผม เน้นเข้าไปในกรอบนะครับในกรอบเน้นไปที่สองเก้า สามห้า สี่แปด สี่เก้าในกรอบนะครับผม นอกกรอบเน้นไปที่สองสาม เก้าศูนย์ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เน้นให้หกคู่นะครับผมเน้นให้หกคู่ นะครับ ส่วนนะครับผม ส่วนตัวรูดเน้นตัวเดียวนะครับสี่นะครับผม เอาละครับผม นะครับมาสรุปอีกทีนะครับผม เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วางรูดไว้สี่ สาม สองนะครับชุดใหญ่สามสิบหกชุดนะครับผม นะครับ ก็เน้นไปที่สิบห้าคู่เจาะนี้นะครับผมในวงในสี่เหลี่ยมสีแดงนี้นะครับผม ส่วนในสามสิบหกชุดเต็มนี้นะครับเลขราชเน้นให้นะครับผมสอง เก้า สาม ห้า สี่ แปด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ สอง สามครับผม นะครับ เน้นไปที่รูดสี่นะครับผม ตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับผมใช้ได้กับทุกหุ้นนะครับทุกหุ้นทุกฮานอยทุกเลขนะครับตลอดทั้งวันนะครับผม นะครับตลอดทั้งวันนะครับผม รวมไปถึงลาวพัฒนาคืนนี้ด้วยนะครับผมเพราะนี่เป็นสูตรครอบจักรวาลนะครับผมครอบจักรวาล สามารถนำไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับผม แต่เลขราชนะครับทำให้ดูนำมาใช้แค่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษและปกติ วี ไอ พี นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ